Kaixo nabuhay masaya umaapos sa gatas Maglalaro tapos ako ay yayakap.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้พิงกี้ก็มาพบกับเพื่อนๆอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะ วันนี้พิงกี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการบำรุงเส้นผม ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ จากคลิปวิดีโอแรกๆเลยที่พิงกี้ผม เสีย ตอนนี้มันดีขึ้นมากนะคะ ถ้าถ้ามองดีๆเนี่ยจะเห็นถึงความเงาของผม ก็คือ จะมาพูดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่พิงกี้ใช้ แล้วก็รู้สึกว่ามันให้คำตอบให้ผลลัพธ์ที่ดีเกี่ยวกับผมนะ คือผมดูโอเคขึ้น ดูมีน้ำหนักขึ้นนะ ถึงแม้ว่าปลายผมเนี่ยมันจะค่อนข้าง รักษายากนิดนึงอะนะคะ แต่ว่าโดยโดยรวมเนี่ย ก็คือดีขึ้นนะจากเดิมเท่าที่พิงกี้ใช้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพิงกี้ ตอนนี้พิงกี้ใช้อะไรอยู่บ้างเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผมนะคะ อาจจะมีเสียงแหบแห้งนิดนึงนะ เพราะว่ารู้สึกว่า จะเจ็บคออีกละ โอเค งั้นเดี๋ยวพิงกี้จะมาพูด ตัวที่เป็นพระเอกของพิงกี้ในตอนนี้ที่มาวินเลยนะ ตัวเนี้ยที่พิงกี้รู้สึกว่าเขาช่วยในเรื่องของสภาพเส้นผมให้พิงกี้อย่างมากเลยนะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ ยังไม่เอาออกเลย นี่นะคะ ก็จะเป็น Ruisdael Hair Treatment Water ตัวเนี้ย พิงกี้เพิ่งทำคลิปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่พิงกี้ซื้อมาในช่วงของเดือนมกราคมเนาะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าพิงกี้ใช้จริงๆนะ ใช้งานจริงๆ ก็คือจะฉีด จะฉีด ใส่ผมตอนเช้า มัน ยังไงล่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย เขาจะช่วยในเรื่องของการเก็บกักน้ำให้กับเส้นผมเรา โดยเฉพาะกับคนที่ผมแห้งอะนะ ตัวนี้เนี่ยดีมากเลย ฉีดตอนเช้านะคะ ฉีดใส่ผม เดี๋ยว อันนี้ตอนเย็นแล้วแต่ไม่เป็นไร ลองฉีดให้ดูว่า มันดีจริงๆนะคะ ฉีดใส่ผมแบบนี้เลย แล้วผมก็จะนิ่มขึ้น เพราะว่า มันทำให้ผมที่แห้งอยู่เนี่ย มีการเก็บ เก็บกัก ในส่วนของความชุ่มชื้นนะ เนี่ยค่ะ พอฉีดปุ๊บเนี่ยพี่ก็จะปล่อยเขาไว้ให้เขาแห้งเอง หรือว่าใช้ พัดลมธรรมชาติก็ได้ หรือว่าเราจะใช้เป็นไดร์ก็ได้ คือเป่าแบบ เบาๆค่ะ เป่าอ่อนๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ความร้อนสูงนะคะ ตัวนี้ช่วยได้นะ แต่จะบอกว่าไฮยาลูรอน คือเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเป็นภาษาทางการแล้วก็บอกว่า hyaluronic acid ใช่หรือเปล่า อ่านนี้ป่ะ อ่า ใช่ hyaluronic acid ตัวนี้เนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากนะ ก็คือมันสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผมเราอะ มากกว่าที่เคยเป็น โดยเฉพาะคนที่มีผมแห้งแล้วก็ผมทำสี นะผมเสียนะตัวนี้ใช้ดี แต่อย่างที่พิงกี้บอกในช่วงแรกว่าพิงกี้จะซื้ออันที่เป็น ที่ว่าเอาไว้เป็นตัวที่ใส่เฉพาะเวลาก่อนนอนนะคะ เป็นเฉพาะตอนกลางคืนอะมา แต่ว่ายังไม่มีโอกาสไป ก็คือกะว่าจะลองอันเนี้ยให้มัน โอเคก่อนว่าโอเคมัน work กับผมเราจริงๆนะอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้พี่ได้คำคำตอบแล้วนะว่าเดี๋ยวจะต้องไปซื้อตัวนั้นมาทดลองใช้คู่กันนะ ท่าทางจะ work มากนะคะสำหรับตัวนี้คือมาวินมากเลยนะสำหรับพิงกี้นะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาอีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าจะช่วยในเรื่องของ การที่ไม่ทำให้ผมตรงปลายอ่ะมัน มันพันกัน บางคนอาจจะมีปัญหาเวลาที่สางผมหรือว่าใช้หวีเนี่ยหวีเนี่ย ตรงนี้มันจะหวีไม่ออกเลย เป็นเพราะว่าผมเราอ่ะ มันจะเสียนะ ก็คือ อาจจะเกิดการพันกันที่ผม ตัวนี้ที่พิงกี้ใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็น รีเซ่นะคะ Smooth Hair Cocktail ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของผมที่ปลายมันพันกัน ดีจริงๆ ตัวนี้ ดูจากปริมาณการใช้งานได้นะ ว่ามันเหลือเท่านี้ อันไหนที่ไม่ดีจริงๆพิงกี้ก็จะบอกว่าไม่ดีนะคะ แต่ว่าอันไหนที่พิงกี้ใช้แล้วโอเคพิงกี้จะบอกว่ามันโอเค ก็คือ ดีกับผมของพิงกี้นะ แต่ว่าสำหรับคนอื่นอาจจะ ดีหรือไม่ดีก็อาจจะให้ เห็นผลลัพธ์ที่ต่างกันนะคะ แต่ว่าการที่ดูจากคลิปของพิงกี้ไปแล้วเนี่ย ก็คือเอาไปประมวลผลแล้วก็ตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ โอเค ตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะเป็นกลิ่นเหมือนผลไม้ผลไม้นิดนึงนะคะ เอาไว้ฉีดปลายผม แล้วเวลาที่เราหวีไปเนี่ย เขาจะไม่พันกันเลยนะคะ ฉีดไปที่ปลายผม ตรงนี้นะ บริเวณนี้ค่ะ ที่ที่เรารู้สึกว่าเขาจะพันกัน ก็สามารถฉีดไปได้ ตัวนี้ก็ดีมาก ซื้อมาใช้ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดี แล้วก็คิดว่า ทำหมดแล้วก็น่าจะซื้อมาใช้อีกนะคะ ตัวนี้ เหมือนกับตัวนี้เหมือนกันนะ ต้องซื้อใช้อีกแน่ๆเลย เพราะว่าดีมากเลยอะ โอเค ต่อมา พิงกี้ก็จะมีตัวที่เป็นตัวใส่หลังจากที่เราสระผมเสร็จแล้วก็ฉีด ฉีดพวกนี้เสร็จ พิงกี้จะมีอยู่สอง สองยี่ห้อนะคะ ที่พิงกี้ใช้อยู่ ก็จะมีของอันนี้นะคะ จะเป็น Oriental Princess นะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้มาตั้งแต่สมัยแบบ ยังสาวอะ่ะ ประมาณสิบ สิบ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณนี้นะคะ ที่พิงกี้ใช้นะ ก็จะเป็นตัวที่เป็นเหมือน hair treatment นะคะ ใส่ผม เดี๋ยวให้ดู เนื้อผลิตภัณฑ์ ดีอันในฝ่ามือแล้วเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเจลแบบเนี้ย วิธีการใช้งานมือและขนม วิธีการใช้งานนะคะ ก็ลูบลูบอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ ลูบไปที่ผม มันก็จะทำให้ผมเราลื่นขึ้น ใส่ไม่ต้องเยอะ กลิ่นก็จะออก ธรรมชาตินะ ตัวนี้เนี่ย มีขายตั้งแต่สมัยที่เมื่อกี้ยังสาวอะค่ะ จนปัจจุบันเนี้ย เปลี่ยนแค่แพ็กเกจขวดนะ เมื่อก่อนจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ อันนี้ดีนะคะ อันนี้ใส่หลังจากที่ฉีดผลิตภัณฑ์ที่พิงกี้ได้กล่าวไปแล้วก่อนนะ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใช้แล้วชอบ เพียวเต้นะคะ เพียวเต้ Aroma State Serum Light ตัวนี้กลิ่นหอม แล้วก็ เวลาใส่ไปผมก็ลื่นดีค่ะ ก็จะ love สองตัวนี้นะคะ เท่าที่ใช้มาก็รู้สึกว่า ทำหมดแล้วก็ซื้อต่ออีก ซื้อมาใช้หลายขวดแล้วค่ะ สองตัวนี้นะ โอเค ต่อมา <coughs> ขอโทษค่ะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่พิงกี้ใช้ฉีด เหมือนกับว่า บำรุง ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อมา เขาบอกว่ามันจะช่วย ทำให้ผมเราไม่แห้งกรอบแล้วก็กระด้างอะนะ ก็จะสลับใช้ ไปเรื่อยๆนะขี้เบื่อ อันนี้ก็จะเป็นอาหารผมเข้มข้นสูตรต่อสู้สัญญาณผมเสีย <coughs> เอ่อ เท่าที่ใช้นะคะ ก็ ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่นะ กับตัวนี้ เพราะว่าพิงกี้ซื้อมาทีหลังตัวนี้นะคะ ถ้าวันไหน คือจริงๆเป็นคนที่ เหมือนกับขี้เบื่อนะ ถ้าอันนี้เราใช้แล้วเรารู้สึกว่า เบื่อแล้ว เราก็จะเปลี่ยนไปบำรุง ซึ่งจริงๆถามว่าดีไหมไม่ดีนะ มันจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่แน่นอนสำหรับผลิตภัณฑ์อะ แล้วพิงกี้ก็ซื้อมา พิงกี้ก็เลยคิดว่าพิงกี้จะหยุดใช้ก่อน เพื่อ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราอยากจะหาคำตอบกับเขาก่อน ให้เราได้ผลลัพธ์ก่อน พิงกี้ก็เลยใช้แรกไปหน่อยเดียว เดี๋ยวจะใช้อันนี้ให้หมดก่อน แล้วก็อันนี้ก็เดี๋ยวจะค่อยใช้ต่อนะคะว่าเขาจะเป็นยังไงนะ แต่เห็น ผลิตภัณฑ์พวกนี้ไม่ค่อยได้อะชอบ แล้วก็ต้องซื้อ เกี่ยวกับผมนะ อยากให้ผมมันดี เพราะว่าช่วงนั้นมันมันแย่มากนะคะสำหรับผมที่พิงกี้ เผชิญเจอมาอะไรแบบเนี้ย นะคะ แต่สำหรับตัวเพียวเต้ตัวเนี้ยกลิ่นก็ ดีนะ กลิ่นใช้ได้ เท่าที่เท่าที่ลองทดทดลองดมดูอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วถามว่าคุณสมบัติของเขา มันต่างต่างกันนะคะ ใช้งานคนละอย่าง ก็คือต้องการผลลัพธ์เนี่ยคนละอย่าง ตัวนี้ก็จะให้อีกแบบนึง ตัวนี้ก็จะให้อีกแบบนึง ตัวนี้ก็คือกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผมเราถูกไหมคะ แต่ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเหมือนกับ เอ่อลดความ หยาบแล้วก็ลดความกระด้างให้กับเส้นผมของเราแต่จริงๆแล้วถามว่าใช้งานได้ไหมจริงๆพิงกี้ว่าใช้งานได้นะ ก็คือวันไหนคุณอยากจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผมก็ใช้อันนี้ แล้วก็ใช้อันนี้ ไม่รู้นะพิงกี้ก็ พยายามจะลดอ่ะก็คือจะใช้แค่อย่างเดียวเพื่อให้ได้คำตอบแต่ถามว่าใจจริงลึกๆแล้วอ่ะ น่าจะใช้ได้ นะคะโอเคผ่านไปนะคะแล้วก็ มาพูดถึงเรื่องตัวที่ เอ่อ เวลาที่เราม้วนผม หรือว่าไดผมกันดีกว่า อันนี้พิงกี้ซื้อมาของเบอรีน่านะคะ เบอรีน่านี่ยังมีราคาอยู่เลยแปดสิบเก้าบาท หอมเป็นกลิ่นโยเกิร์ตตัวนี้ฉีดหลังจาก ก่อนที่เราจะทำได ทำการไดหรือว่าก่อนที่เราจะม้วนผมตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการความร้อนให้กับเส้นผมเราอะนะคะ ตัวนี้ ดีไหม ใช้ไปประมาณสองครั้ง ก็ดีนะก็โอเคกลิ่นโอเคกลิ่นหอมดีค่ะเป็นกลิ่นของ เอ่อขอโทษนะคะจับผมบ่อย <laughs> รำคาญก็คือจะเป็นกลิ่นของโยเกิร์ตนะตัวเนี้ย ก็หอมดีแต่ใช้ไปหน่อยเดียวค่ะยังไม่พร่องเลย อันนี้ก็ถือว่าดีค่ะ โอเคนะคะต่อมาอีกตัวหนึ่งที่ โทษค่ะ คุณสมบัติใกล้เคียงกันนะคะแต่อันนี้จะเป็นของยี่ห้อ Lusto L นะคะตัวนี้จะเป็นการ สร้างลอนผมเด้ง นะตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการความร้อนได้ด้วยตัวนี้ พิงกี้ก็ใช้ ตอนทำลอนอะนะทำลอนม้วนผมอะค่ะก็ใช้ตัวนี้ฉีดก่อนสเปรย์ไปที่ผมก่อนแล้วก็ รอให้ซึมเข้าเส้นผมสักพักหนึ่งแล้วก็ทำการม้วน นี่นะคะ ถามว่าโอเค ไหม มันก็เป็นลอนอะ มันมันก็ขึ้นลอนเป็นม้วนนะคะก็คือขึ้นสปริงม้วน ให้เราแหละ แต่ว่าระยะเวลา ที่มันม้วนอยู่เนี่ยเหมือนกับที่มันเป็นลอนอยู่เนี่ยไม่ค่อยนานเท่าไหร่อะนะ อาจจะอ่อนไปหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคือผมพิงกี้เป็นผมที่ค่อนข้างเสียไง มันก็จะค่อนข้างจะ เป็นลอนได้ง่ายอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าใช้กับคนที่ผมตรงพิงกี้ว่าอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยมีความ เขาเรียกอะไร มันจะไม่ค่อย หยิกอะค่ะไม่ค่อยม้วนได้ได้อยู่นานด้วยอะค่ะสำหรับตัวนี้นะ อ้าวโอเคมาต่อกัน นะคะก็ หลังจากตัวเนี้ยที่ที่พิงกี้ได้ซื้อมาเมื่อ พร้อมๆกับที่พิงกี้ซื้อตัวนี้มานะคะก็ ยังไงล่ะ ผลลัพธ์ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ เท่าที่พิงกี้ใช้งานเขาอะนะคะ การขึ้นลอนของของการม้วนก็ ถามว่าโอเคไหม ก็ถ้าให้คะแนน สมมติว่าเต็มสิบพิงกี้ก็ให้สักเจ็ดคะแนนอะนะ ยังไม่ค่อยเห็นชัดเจนเท่าไหร่ แล้วก็สำคัญเลยคือลอนที่ทำเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่อะค่ะ เหมือนกับเขาก็ยัง ยังจะแบบคลายเร็วอะค่ะ คลายตัวเร็วนะ พิงกี้ใช้ตัวนี้แล้วก็โอเค คือโอเคตรงที่ว่ากลิ่นเขาไม่ค่อยไม่ค่อยมีกลิ่นของแอลกอฮอล์หรือว่ากลิ่น น้ำยามากเกินนะ ตัวนี้ถ้าชอบนะ โอเค แล้วก็หลังจากที่เราม้วนผมเสร็จใช่ไหมคะ พี่ก็จะใช้ตัวนี้ เนี่ยค่ะ จะเป็น Louis Doel เหมือนกันนะ ยี่ห้อนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของ การเซตลอนผม เขาเขียนไว้ super hard ใช่ป่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อย super hard เท่าไหร่อะค่ะ เหมือนกับมันไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะสำหรับพิงกี้ แต่ว่านะตอนนี้พิงกี้ก็ใช้แค่อันนี้แค่ตัวเดียว ยังไม่ได้ทดลองหาผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาทดลองใช้เพิ่มเติมนะคะ แต่ถามว่าโอเคมันก็โอเค แต่ว่ามันอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่อะค่ะ สำหรับถ้าสำหรับคนผมตรงอย่างน้องสาวพิงกี้ที่พิงกี้ทำให้เขาอะมันไม่อยู่เลยอะมันไม่ มันไม่สามารถทำให้ผมเขาแบบ ม้วนได้เลยอะแต่สำหรับผมพิงกี้มันอยู่ มันอยู่แต่ว่าอยู่ไม่นานเท่านั้นเอง นะคะ เดี๋ยว จะลองใช้เขาไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่า ว่าเอายังไงกับเขาดีนะ แต่อันนี้มาแนะนำให้ดูว่าพิงกี้ใช้อะไรอยู่บ้างตอนนี้นะคะ แล้วก็สำหรับขั้นตอนการเซ็ตผมแล้วก็การ บำรุงเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าในส่วนของการอบไอน้ำพิงกี้ก็จะใช้ ตัวนี้อบไอน้ำด้วยนะตอนนี้นะ ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ค่ะ ก็คือให้ผสมลงไปทรีทเมนต์ของเรา อันไหนก็ได้แล้วแต่เรา แล้วก็ ใส่ตัวนี้ไป ผสมเข้าไปแล้วก็คนให้ให้เข้ากัน แล้วก็มาบำรุงผม แล้วก็ใช้หมวก อบไอน้ำอบ เดี๋ยววันหลังพี่จะมาทำให้ดูว่า ผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้ผลิตภัณฑ์ แล้วก็ใช้ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยเป็นยังไงนะ เดี๋ยววันหลังพี่จะลองมาทำให้ดู แล้วก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นขั้นตอนเลยว่า before และ after เป็นยังไงนะคะสำหรับผมเนาะ แล้วก็ที่ตอนนี้ติดมากๆเลย ที่พิงกี้ใช้อยู่ เวลาที่พิงกี้หมักผม พิงกี้ก็จะใส่เนี่ยค่ะ จะใส่เม็ด เม็ดเอ่อทรีทเมนต์เม็ดเนี่ยของเลอซาชาเนี่ยค่ะ ลงไปด้วย หนึ่งครั้งก็จะใส่หนึ่งเม็ดนะคะ แกะแล้วก็บีบใส่ไปเลย แล้วก็ ใส่ผม แล้วก็หมัก หมักใส่หมวกเสร็จ แล้วก็อบในน้ำ มันดีอะค่ะ คือมันจะทำ มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของ น้ำยาที่เราใช้เนี่ยได้ดีนะ คือพิงกี้เป็นคนที่มีไอ้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการอบไอ้น้ำหรือว่าการหมักผมอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะ อย่างอันเนี้ย อย่างอันนี้ก็คือ เนี่ยที่พิงกี้ซื้อมา ก็เป็นของบูธ วันนั้นทดลองใช้ไปแล้วนะ นี่นะคะ ไม่เห็นเลย นี่ค่ะ ตอนนั้นมันมีช่วงโปรโมชั่นก็คือซื้อสองแถมหนึ่ง ตอนนั้นพิงกี้ก็ลองใช้สีเนี้ยค่ะ สีเหลืองไปแล้ว ก็ถือว่าดีนะคะ นิ่มดี ถ้าวันไหนไม่มีเวลาเนี่ย เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ใช้แทนตัวครีมนวดก็ได้ แล้วก็หมักไปที่ผม มันก็จะทำให้ผมเราลื่นแล้วก็นิ่มขึ้นได้นะ ก็ถือว่าโอเคดี ค่ะ ก็มีเท่านี้เนาะ เกี่ยวกับการดูแล เส้นผมของพิงกี้ตอนนี้ที่พิงกี้อยากมาบอกว่าผลิตภัณฑ์อะไรที่พิงกี้ใช้อยู่บ้างนะตอนนี้นะ ทุกคนอาจจะมองว่าไม่เห็นผมแกจะดีเลยจะสวยเลย แต่อยากให้ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆ จะเห็นเลยว่าสภาพผมมันแย่มาก แล้วก็ มัน มันพูดไม่ถูกอ่ะ มันไม่ดีเลยอ่ะ มันแย่มากๆเลย แต่ว่าตอนนี้คือดีขึ้น เพราะว่าเราการที่เราจะดูแลเส้นผมหรือว่าการที่เราจะบำรุงเขาเนี่ยมัน ต้องใช้ความพยายามแล้วก็ความอดทนสูงมากในการดูแลนะคะ โอเคสำหรับวันนี้พิงกี้ก็มาแชร์เกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนที่พิงกี้ใช้อยู่บ้างแล้วก็เผื่อว่ามีคนที่สนใจ เกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมเนี่ยอยากจะลองไปศึกษาดูก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ ค่ะ ถ้างั้นก็ ไปดีกว่า แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Jawab nabuhay, masaya umaapasaratas, malalaro tapos ako ay yayakap, yakap.